เอาละครับ คุณเจี๊ยบตอนนี้เริ่มแล้ว
ค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าสดจริงมันต้องบีบเองครับต้องรีดเอง
ผู้ว่าใช่ต้องบิดเองค่ะเรียกว่าบิดขนมจีนค่ะท่านโอเค
ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ค่ะผู้ว่าบอกให้หยุดเลยเว้ยถ้าบอกแกบิดเลย
เดี๋ยวให้ท่านลงเรียนยังมีอีกหลายบูธครับอีกหลายบูธครับเชิญครับ
เชิญค่ะอีกซุ้มนึงค่ะ
เรามีการถ่ายทอดสดด้วยนะครับมีการไลฟ์สด
ค่ะ ต่อไปค่ะท่านผู้ว่าค่ะก็จะเป็นซุ้มโคกบ้านออกค่ะซุ้มบ้านออกค่ะ
เอาท่านเขต อะไรครับ ท่านเขตนี้ไปหลงกองเชียร์
บ้านออกอันนี้ค่ะ
ท่านผอ.วนิดาเนี่ย
อันนี้เราเรียกว่า ข้าวเหนียวสองดัง อันนี้ไก่กอเล็กท่าน เราอยู่ไก่ก่อนไก่กอเล็กเราอยู่ปัตตานีนี่กินกันใช่ไหมคะ
อันนี้อะไรครับไก่กอและ
บ่อยมากเป็นอาหารหลัก ไก่กอเล็กค่ะ
ตอนอยู่ไหนนะตอนเรียนอยู่ในกันปัตตานี
ปัตตานีค่ะ
ยังจำได้นะอุตส่าห์ยังจำได้
คือท่านผู้ว่าจำได้ไหมไม่รู้ จำได้ไก่กอเล็กจำได้ ค่ะอันนี้ข้าวเหนียวสองดังเอา
อร่อยไหมท่าน ถ้าว่าอร่อยเราให้หัวหน้าสำนักงานจังหวัดชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมค่ะชิมค่ะ อันนี้ขนมบ้าบิน อันนี้ข้าวเหนียวสองดัง
อันนั้นอะไร อ๋ออันนั้นขนมบ้าบิน ขนมบ้าบินนะ อะไรวะ ภูมิใจนำเสนอเลยโอเคขอบคุณมาก ครับขณะนี้ท่านผู้ว่าอยู่ที่บูธบ้านออกนะครับคุณเจี๊ยบ บ้านออกบ้านออก เดี๋ยวทีมงานเตรียมน้ำให้ท่านผู้ว่าด้วยนะครับให้ท่านทานอย่างเดียวไม่เอาน้ำไหม โอเคครับ ชิมอีกชิมอีกชิมอีกผมว่ากว่าจะมาทุกบูธวันนี้ท่านผู้ว่าต้องทานข้าวแล้ว ถ้าบอกเขตเชิญด้วยครับท่านครับเชิญคุณเจี๊ยบขอเชิญด้วยครับ
ก็เหมือนกันค่ะแต่ว่าเป็นสีขาว นี่ข้าวเหนียวดำนี่ข้าวเหนียวดำนี่ข้าวเหนียวขาว ค่ะนี่ข้าวเหนียวสองดำ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ซุ้มต่อไปค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับบูธบ้านออกครับคุณเจี๊ยบครับ
อันนี้ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์ค่ะท่านผู้ว่าค่ะเขาเรียกว่าอันนี้เป็นซุ้มนาข้างเลินค่ะโซนนาข้างเลินนะคะอันนี้เป็นการคั่วข้าวเม่าค่ะกรรมวิธีในการทำข้าวเม่าที่เรากินข้าวเม่าคลุกกันนะคะข้าวเม่า ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะต้องแช่ข้าวก่อนค่ะซึ่งเป็นข้าวเปลือกนะคะแช่ข้าวแล้วก็เอามาคั่วให้มันแห้ง นะคะให้มันสุกข้างในหลังจากนั้นก็เอามาตำค่ะ
ครับ
ตำเสร็จแล้วเราก็จะไปร่อนนะคะร่อนแล้วก็เอามาตำอีกนะคะเพื่อที่จะให้เหลือให้เป็นข้าวเหนียวนิ่มๆข้าวเม่านิ่มๆค่ะ
ครับ ไม่ใช่ข้าวที่ยังไม่สุกใช่ไหมคุณเจี๊ยบแต่เป็นข้าวผ่านการคั่วมาก่อน
มันคั่วมาก่อนนะคะ ค่ะใช้ ถูกต้องค่ะ
อันนี้เขาเรียก คุณเจี๊ยบ เขาเรียกว่าสามสาก
นายลงไหมคะ คือมันจะต้องสามก็ได้มันจะหนึ่งก็ได้ยังไง อ้าววนิดาสาธิตค่ะโอเคค่ะ ขอวนิดานี่เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านร่าหมาดนี่ เห็นไหมคะลีลา คือแต่ถ้าคุณเจี๊ยบตามมาค่ะของเขาหมดเลยค่ะ ไม่ได้เอา ถูกต้องค่ะ
เอาข้าวมา
เดี๋ยวก็คิดค่าข้าวเม่าค่ะ แต่ไม่ได้กินนะข้าวหก
ให้มันอยู่ในครกนะครับ
อ๋อ
ทำไป present ไปด้วย
ไม่หกเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต่อไปค่ะจะเป็นโซนทอนซีตีค่ะค่ะอ๋อค่ะก็อ๋อนี่ค่ะอ๋อมันเป็นเขาเรียกว่าอัตลักษณ์ของชุมชนบ้านร่าหมาดค่ะตัวนี้นะคะเป็น
ชิม อันนี้คุณเจี๊ยบ
ข้าวต้มใบมะพร้าว
บูธนาข้างเงิน
พุทนาข้างเงินค่ะ
นาข้างเงินครับ
อันนี้เดี๋ยวใส่ ถุงให้ท่านก่อน ใช่ค่ะ มีค่ะ ค่ะตรงนี้ค่ะ
ครับ ตอนนี้เราอยู่บูธนาข้างเงินครับกำลังชิมต้มห่อยอดมะพร้าวอ่อนครับ เป็น signature ครับเป็นอาหารใครมาก็ต้องชิมครับ
ใช้น้ำมะพร้าวในการคลุกด้วยค่ะ เพื่อให้มันมีความนิ่มแล้วก็ความหอม
โอเค เดี๋ยวว่า present คุณลักษณะการทำเรียบร้อยนะ
นี่สารส่งครูกับท่านผู้ว่า จำได้นะคะ ท่านผู้ว่าคะวิชากพอไหมคะ
โอเคครับนี่ครับ
นี่ คือ
คั่วจนน้ำกะทิแห้งจนห่อ
จะเป็นลูกอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมีประตูมีช่องให้เราใส่ข้าวสารลงไป ใส่ข้าวสารลงไปแล้วก็ปิดเสร็จแล้วก็ไปต้มกับน้ำกะทิซึ่งมันเหมือนกับข้าวเหนียวที่เราต้องปรุงข้าวเหนียวแต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ
โอเค เป็นไงไหมทั้งวันอร่อยไหมฮะอร่อยไหมอร่อย ได้ไปได้ครับ100 คะแนน โอเคโรตี
ของพรซีดีนะคะ เอา คนเมื่อกี้ชิมแล้วอันนี้คุณครู
คุณครูเลย
นี่คุณครูทุ่งกลางคุณครูบ้านราปู
ท่านผู้ว่าครับบูธนี้เป็นบูธหลักสูตรหนึ่งวิชาที่เด็กจบไปต้องทำเป็น
ใช่ค่ะโรงเรียนนาทุ่งกลางค่ะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ เค็มค่ะเค็ม เค็ม น้ำทำยังไงเค็ม อุ้ย อ๋อคุณยายเป็นคนทำ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเราไปพูดต่อไปครับ
เชิญค่ะ
ครับ
ชิมแล้วกี้ใช่ไหมร้านนี้ไม่น่าจะ โต๊ะสวยเลยเมื่อกี้ ชอบโต๊ะกับเก้าอี้
ใช่ค่ะ
เนี่ยโต๊ะกับเก้าอี้โอเคเลย
โอเคครับ
ที่นี่วัฒนธรรมการกินโกปี้หรือว่ากาแฟโบราณค่ะ
กินทั้งวัน
กินทั้งวันค่ะพี่ว่า
กินทั้งวัน
เรากินได้
เราจะมาไปที่บ้านกลางบ้านกลาง
ค่ะ
บ้านกลางพร้อมกันรับไหมครับบ้านกลาง
ทำขนมจากนะคะขนมจากใจ
จากใจครับ
ได้ชื่อใหม่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ๋อมีข้าวมันขนมจากใจ
นี่คุณนายมาบริการเองเลย
ห่อหมกชิมทางนี้เลยค่ะ
ออกเลยค่ะ ไม่ต้องร้อนมากค่ะเอาอุ่นๆก็พอค่ะ เอาค่ะผม
สุดยอดเลยคุณครู ตอนนี้เกษียณแล้วแม่บ้านของท่านผอ.สุริยา สุรัตน์กาลกุล
เอาช้อนตั้งช้อนเลยค่ะนาย
ร้อนไหมร้อนไหม ขอบคุณมากท่านผู้ครับต่อไปก็จะเป็นห่อหมก
อ๋อเชิญค่ะ
เอาไปดูถ่ายรูปกับทีมงาน
ทีมงานขาเตรียมเซลฟี่
อันนี้เรียกสาวสวยหลังห้อง
ค่ะ น่ารักมากค่ะผู้ว่าเตรียมงานกันเป็นเดือนเดือนเลยค่ะ
ภาพนี้ต้องเก็บนะคุณครับ คุณครูด้วยภาพนี้ต้องเก็บครับต้องเก็บครับ นี่ครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านผู้ว่านะครับมานั่งอยู่กับเราณวงตรงนี้เลยนะณวงตรงนี้นะครับท่านผู้ว่านะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับท่านผอ.พี่แพะทีมงานนะครับ มีท่านนายอำเภอเห็นไหมครับนั่นคือรัตยาผาสุข กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยโอเคขอบคุณมากโอ้ เดี๋ยวเราจะโพสต์ภาพนี้ออกไปรับรองว่าได้เป็นหมื่นไลค์แน่นอนครับ ขอบคุณมาก เดี๋ยวท่านครับ ท่านยังไม่เสร็จภารกิจนะครับท่านยังมีห่อหมกครับท่านครับ ห่อหมกครับ ร้อนจะแดงร้อนไหมไม่แดงร้อนนะ
ปลาทะเล
ปลาเจอะไรก็ปลา
ตอนนี้เข้า
เป็นปลาทูค่ะท่าน
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
มากเลยค่ะ
ขอบคุณจะได้ขอบคุณทีมงานทุกท่านยังมีอีกบูธสุดท้ายครับ
บาทค่ะ
บูธนี้เป็นบูธที่เขาเรียกว่าเบาๆครับ
ท่านประหลัด
บูธนี้ บูธนี้เบาๆท่านครับท่านนายอำเภอครับ เป็นการอะไรนะข้าวต้มทรงเครื่อง
ข้าวมันนี้ก็คือข้าวมันนี้ใช่ไหมใช่ค่ะแต่อันนี้ทำให้หน้าตาดูดี เพราะว่าท่านผู้ว่าดูดีมากเลยทำหน้าตาดูดี
ท่านผู้ว่า
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้อาจจะดูพื้นๆท่านผู้ว่าครับท่านนายอำเภอครับ แต่เป็นการปรุงด้วยเสน่ห์ปลายจวัก
ข้าวต้มใช่ไหม
ข้าวต้ม
ต้มกับค่ะ
ข้าวต้มต้มด้วยข้าวไร่ไหม ข้าวไร่ หอมไหมหอมไหม หอม เดี๋ยวแต่ท่านนายอำเภอท่านว่าเราชิมดู
ข้างโรงเรียนเนี่ยจะเป็นที่นาในอำเภอเกาะลันตาค่ะโซนของบ้านร่าหมาดจะเป็นพื้นที่ที่ผลิตข้าว มากที่สุดเหมือนกันนะคะ เกาะลันตาน้อยแล้วก็ตรงนี้นะคะ
ครับ จริงๆแล้วโรงเรียนนะครับก็จะเลี้ยงไก่ไข่เองนะครับแล้วก็มีผักพื้นบ้านปลอดสารพิษ นะครับ ชิมข้าวต้มเรียกว่าเป็นเมนูสุดท้าย ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณทุกกลุ่มนะครับขอบคุณทุกโซน นะครับที่นำเสนอล้วนแล้วจะเป็นสิ่งที่ดีๆมีคุณค่าอร่อยสะอาดนะครับ อย่าลืมนะครับเก็บภาพทำอัลบั้มครับเราจะไว้จดจำนะครับว่าเสน่ห์วันวานณโรงเรียนบ้านรามา103 ปีในปีนี้
ไปตรงนี้กันจากโอ้ยตั้งแต่ โอกาสนี้แหละ
ท่านผู้ว่าบอกว่าเชิญทุกท่านกินให้แบบเป็นจริงเป็นจังได้เลยค่ะเพราะตอนนี้ท่านก็จริงจังไปแล้วค่ะ
เมนูสุดท้ายนะครับคุณเจี๊ยบ จะมีปลาต้องโกครับปลาต้องโกด้านหลัง ยกมาได้ไหมยกมาได้ไหม
ผู้ว่าบอกว่าอวสานข้าวเย็นแล้วค่ะ ปกติไดเอท
ครับ ได้วันนี้ได้เอ็ดไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วค่ะ
ครับครับครับนี่ครับ คุณเจี๊ยบครับเดี๋ยวจากชุดนี้จะมีของที่ระลึกจากคณะผู้จัดหามุมที่หน้าบุ๊ทซุ้มอะไร ใช่ไหมพอ
คือท่าน ผู้ว่าบอกว่าวันนี้โชคดีจังเลยค่ะที่ได้มา บ้านราหมาดได้มาชิมของอร่อย แล้วก็มื้อเย็นเรียบร้อยเพราะวันนี้คุณนายไม่อยู่ค่ะ
เรียบร้อย วันนี้คุณเจี๊ยบ
คุณนายไม่
ไม่เกิน carb แน่นอน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทานอะไรก็ต้องนับ carb นะครับเพื่อสุขภาพ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเค
เติมค่ะมีเติมค่ะ
เติมได้เติมได้
เติม ใช่ค่ะเติมมันนี่คุณนายไม่อยู่ประเดี๋ยวภาพออกไปนี่
มือนี้ท่านผู้ว่ามีคนดูแลมีสาวๆดูแลเยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ เยอะมากค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ครับทางคณะผู้จัดงานท่านผอ.โรงเรียนบ้านรามาดนะครับ และคณะนะครับเดี๋ยวท่านผู้ว่าไป
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมให้กำลังใจโรงน้ำชาหน่อยค่ะ
โรงน้ำชาใช่ไหม เดิน โรงน้ำชาก็ต้องไปที่ปาต้องโกก่อนคุณเจี๊ยบไปปาต้องโกก่อน
ถ่ายรูปปลาต้องโกอีกโอเคค่ะ
เดี๋ยวสาวๆน้อยใจ
นะคะ
ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับความอร่อย
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
ช่างภาพตากล้องเชิญครับช่างภาพตากล้องเชิญเลย อันนี้ผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยความสะอาดนะครับครบทุกกระบวนการของการผลิตอาหารครับ ทุกบูธทุกโซนนะฮะทุกบูธทุกโซนต้องขอบคุณนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับร้านกาแฟนะครับทีมงานการแสดง นะครับคณะแสดงนะครับในช่วงภาคเย็น หลังจากภารกิจเสร็จภารกิจนี้นะครับเราจะพักเวทีเพื่อเข้าสู่การละหมาดมักริบและอิชาครับหลังจากนั้นหลังจากอิชาเสร็จนะครับเราจะเข้าสู่เวทีการแสดงบนเวทีในค่ำคืนสุดท้ายนะครับเสน่ห์วันวาน103 ปีโรงเรียนบ้านรามาดครับ โอเคครับพี่เจี๊ยบงั้นเดี๋ยวถ่ายรูป อีกชุดหนึ่งใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณครูโรงเรียนบ้านราหมาดนะคะที่ด้านหน้าซุ้มประตูทางเข้างานนะคะ
ครับ
ให้กำลังใจโรงน้ำชานิดนึงนายคะเชิญ มัน เกือบจะ มันจะสุดแล้วค่ะแต่ยังไม่สุดกันอีกนิดเดียวนาย ใช่ค่ะตรงนี้ค่ะ จะเป็นโซนน้ำชาการกุศลทนายเพราะว่า เราจะจำหน่ายบัตรน้ำชาบัตรละ100ค่ะแล้วก็ทุกท่านก็สามารถที่มาทานน้ำชาตรงนี้ได้ก็จะมีขนมแล้วก็มีน้ำชาให้
ครับ
ค่ะ
เรียกว่า
สำหรับบัตรการกุศลเราก็จะแบบ มีการจับหางบัตรด้วยให้รางวัลด้วยค่ะ
ครับ ครับผมน้ำชานี้เรียกว่าเทความขอบคุณคุณเย็บเทความขอบคุณแขกผู้มานะครับจะได้ดื่มน้ำชา
ค่ะ ท่านผู้ว่าทำบุญขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ชาร้อนชาร้อนชาร้อนพวกชาร้อนเหรอคะชาเย็นคะ ร้อนเอาร้อน
วันนี้มีเมนูร้อนตลอดเลยวันนี้ แต่ว่าคุณวิชิตชิมยัง ต้องลองนะครับคุณวิชิตนี่
บางที่จะไม่รีบกลับนะคะไม่ต้องกลับพร้อมนายนะคะบาง ค่ะ อันนี้เป็นโกปีค่ะหรือว่าโอเลี้ยงรามา
โอเลี้ยง signature ของรามานะครับกาแฟโบราณโอเลี้ยง
เชิญนั่งก่อนค่ะบางวิชิตนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะกินน้ำชาค่ะเชิญค่ะ เชิญเอาร้อนค่ะเอาร้อนท่านเอาร้อน สั่งร้อนค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้หลังจากเสร็จกิจกรรมนะครับเราก็จะพักนะครับพักเวที
ไม่ต้องหวานมากนะคะ
ตอนนี้ออเดอร์เพียบเลยนะครับ
เรามาดูว่า ชาที่นี่กับชาปัตตานีจะเป็นยังไง เพราะว่าชิมกับเราจะชิมกับน้ำชาปัตตานีกันค่ะ
ชาหน้ามอไหมล่ะพี่เจี๊ยบ นึกว่าชา
มันทั่วค่ะทั่วเลยค่ะปัตตานี แต่ต้องถามท่านผู้ว่าว่าผู้หมายเวียนท่านผู้ว่าเนี่ยแอบไปที่ซุ้มไหนมั่ง
นึกว่าชาหน้ามอ ครับผม
ไม่ตอบแสดงว่า
อร่อย
ไม่รู้ไปซุ้มไหน
ไม่ตอนนี้ชิมทุกเมนูแล้ว
ผู้ว่าร้อนค่ะ
ร้อนครับ
น้ำร้อนน้ำร้อนมากน้ำร้อน
ครับ
นะคะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวคณะครูนะครับเตรียมตัวที่ซุ้มนะครับที่ซุ้มเข้างาน
ที่ซุ้มประตูทางเข้าบาทงั้นนะคะ
นะซุ้มเข้างานจะมอบ
ชิมเลยค่ะ เดี๋ยวทุกท่านจะจัดเต็มค่ะหลังจากที่ท่านผู้ว่าเดินทางกลับ เราจะค่ะได้เวลาพอดีค่ะท่าน อ๋อนายชิมแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวปวดเราไม่รับ
อย่าลืมนะครับปีนี้นะครับงานเทศกาลลานตาลันตาเลื่อนจากเดือนมีนาคมมาจากเดือนเมษายนนะครับ11ถึง13 เมษายนครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
อันนี้อ๋อเลื่อนจากเดือนมกราคมโอเคครับ
ไปค่ะ
โอเคช่วงนี้เชิญคุณครูคณะผู้จัดงานครับ มอบของที่ระลึกนะครับให้กับคณะของท่านผู้ว่านะครับที่ประตูงานนะครับประตูบูธงานครับ เชิญครับตอนนี้ท่านผอ.วีระนะครับ บุตรฤทธิ์ท่านนำทีมไปแล้วครับท่านผอ.นำทีมไปแล้วนะครับ ผมว่าวันนี้ท่านผอ.วีระตื้นตันใจมากนะฮะ ได้คณะทีมงานมานะครับตลอด เชิญท่านรองประหยัดเกื้อกูลด้วยครับเชิญ
ครับก็ตัดภาพไปที่หน้า สนามอีกครับ สวัสดีครับ